สวัสดีท่านผู้เจริญ
กรรมสะท้อน เหมือนเงาในกระจกก็ไม่โกหกครับสิ่งใด เป็นไปตามนั้น ยิ้มให้ไป ก็จะยิ้มตอบโดยพลัน ไม่แปรผันเบี่ยงแบนบท กฎความจริง ใส่ชุดแดงเสื้อก็แดงสะท้อนออก ไม่เคยบอกว่าดีชั่ว ไม่มัวสี อยู่ที่จริตปรุงว่าชอบไม่ชอบดีส่วนกรรมที่สะท้อนมา ไม่ว่าอะไร กิเลสเราปรุงเอาเองตามเพลงเจ็บ เอาตริด เป็นอารมณ์ ให้สมหมาย โลภเป็นโทษโกรธเป็นทุกข์หลงวุ่นวายกรรมไม่หายวิ่งตามติด ชีวิตตน อยากได้ดีพูดคิดดีมีประโยชน์ไม่มีโทษกับตัวเรา เขาคนไหน กรรมสะท้อนสิ่งที่ทำจำเหตุได้ไม่เสียดายเหตุที่ทำ คือกรรมดี กรรมสะท้อน เหมือนเงาในกระจกก็ไม่โกหกครับสิ่งใด เป็นไปตามนั้น ยิ้มให้ไป ก็จะยิ้มตอบโดยพลัน ไม่แปรผันเบี่ยงแบนบท กฎความจริง ใส่ชุดแดงเสื้อก็แดงสะท้อนออก ไม่เคยบอกว่าดีชั่ว ไม่มัวสี อยู่ที่จริตปรุงว่าชอบไม่ชอบดีส่วนกรรมที่สะท้อนมา ไม่ว่าอะไร กิเลสเราปรุงเอาเองตามเพลงเจ็บ เอาตริด เป็นอารมณ์ ให้สมหมาย โลภเป็นโทษโกรธเป็นทุกข์หลงวุ่นวายกรรมไม่หายวิ่งตามติด ชีวิตตน อยากได้ดีพูดคิดดีมีประโยชน์ไม่มีโทษกับตัวเรา เขาคนไหน กรรมสะท้อนสิ่งที่ทำจำเหตุได้ไม่เสียดายเหตุที่ทำ คือกรรมดี
อย่างที่อธิบายไว้กรรมคือกฎธรรมชาติ เพื่อปรับสมดุลของพลังงานในจักรวาลให้มันสมดุลกัน โลกหมุนรอบตัวเอง หมุนรอบดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือดวงดาวอื่นๆก็ตาม การที่มันเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวหมุนรอบกันและกันไปมา นั่นแสดงว่า มันกำลังปรับสมดุลพลังงานจักรวาลอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราทำลงไป พลังงานที่ทำส่งผลสะท้อนกลับมาที่เรา คือต้นกำเนิดเดิมนั่นเอง จักรวาลได้ถ่ายเทพลังงานมาที่จุดเริ่มต้น เพื่อปรับสมดุลพลังงานที่ต้นเหตุและปลายเหตุให้มันสมดุลกัน เราชอบกรรมที่สะท้อนกลับมาเราก็เรียกว่าบุญ เราไม่ชอบกรรมที่สะท้อนกลับมาเราก็เรียกว่าบาป นี่ต่างหากที่กิเลสของเราอุปทานยึดถือปรุงแต่งเอาเอง ตามความชอบความไม่ชอบของตน ฉะนั้น พระท่านจึงสอนว่า ถ้าเราชอบแบบไหนที่ทำให้เราอยู่ดีมีความสุข เราก็ต้องสร้างต้องทำแบบนั้นกับผู้อื่น กรรมที่สะท้อนกลับมาก็จะส่งผลให้เราอยู่ดีมีสุขนั่นเอง
เสพทุกข์ที่มันเสียวซ่าน สุดทรมานแต่มีความสุข เผ็ดร้อนยิ่งกว่าติดคุกแต่มันสนุกร่างกายสถาน ตื่นเต้นนี่เป็นนานมันเสียวซาบซ่านจนแทบขาดใจ เสพแล้วยังไม่น้ำใจ จบแล้วเอาใหม่ให้สมอุรา อ่อนเพลียเพลียแรงเมื่อยล้า แต่ของยังว่าสู้ได้ทั้งวัน บรรเลงกันให้สุขสันต์ข้าวไม่ปลามันฝันให้ถึงใจความสุขเกิดเฉพาะหน้ามนุษย์นี่นารีบคว้าเอาไว้ ความสุขที่อยู่ใกล้ๆมองไปทางไหนไม่เห็นนำพา จึงจำจะต้องรีบคว้าแม้จะรู้ว่ามันไม่มั่นคง ถึงแม้จะไม่อยู่ในโลกก็คงดีกว่าไม่ได้อะไรมา ตื่นเต้นไม่เป็นนานมันเสียวสาวสานจนแทบขาดใจ เสพแล้วยังมีน้ำใจ จบแล้วเอาใหม่ให้สมอุรา อ่อนเพลียเพลียแรงเมื่อยล้า แต่ของยังว่าสู้ได้ทั้งวัน บรรเลงกันให้สุขสันต์ข้าวไม่ปลามันฝันให้ถึงใจความสุขเกิดเฉพาะหน้ามนุษย์นี่นารีบคว้าเอาไว้ ความสุขที่อยู่ใกล้ๆมองไปทางไหนไม่เห็นนำพา จึงจำจะต้องรีบคว้าแม้จะรู้ว่ามันไม่มั่ คง ถึงแม้จะไม่ยืนนกก็คงดีกว่าไม่ได้อะไรมา ถึงจำจะต้องรีบคว้าแม้จะรู้ว่ามันไม่มั่นคง ถึงแม้จะไม่นึงนกก็คงดีกว่าไม่ได้อะไรมา
เรื่องกามตัณหาของสัตว์ การเสพทุกข์อย่างมีความสุขเพลิดเพลินยินดีกับความทุกข์นั้นๆ เช่นกามารมณ์ที่สอดใส่ร่างกายกันและกัน มันเสียวซ่านเป็นทุกข์เพราะมันทนตั้งอยู่ไม่ได้ เกิดแล้วก็ดับไปเป็นไตรลักษณ์ กิเลสมันติดใจในความเสียวซ่าน ก็กระทำการอีกเกิดดับอีกสลับไปมา ถึงร่างกายจะเหนื่อยหัวใจจะวายแทบขาดใจ แต่กิเลสมันก็พอใจยินดีในความทุกข์ที่เกิดเกิดดับดับ มีความสุขที่ได้เสพความทุกข์อย่างเพลิดเพลินใจ นี่แหละที่บอกว่าเสพความทุกข์ด้วยความสุขอย่างยิ่ง มันก็เป็นการแสวงหาภพชาติสืบต่อไปไม่สิ้นสุด ส่วนผู้ที่ปรารถนาความหลุดพ้น ศีลแปดจึงเป็นหลักปฏิบัติเบื้องต้น ที่จะออกจากภพชาติเหล่านี้ สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวใส่ไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวใส่ไข่กดไลค์กดแชร์